ทำงานก็คนละที่ อยากจะทราบค่ะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเจอกันครั้งแรกได้อย่างไรแล้วก็ที่ไหน
เริ่มมาจากแล้วกันเนาะเริ่มมาจากเจ้าสาวเป็นลูกค้าเรามาก่อน เราเป็น organizer แล้วลูกค้ามาจ้างงานเรา
มกรานี้ก็9 ปี คุยงานกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบอ๋อเขาก็ดูเป็นคนตลกดี friendly ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับคนง่าย น่าจะตามใจเราได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ยาหย่าย่าคุณแม่ซักผ้าคุณยาย
ร้องงี้เหรอ
ลูกอมโบตัน ยาสีฟัน
จำได้แล้วปู่ชักว่าวอย่างเดียว
In a long lost dream, it's where I'll find you. With the wind blowing through your hair, brings me to my knees. In a long lost dream, it's where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again. Begging please, come with me.
บอกว่าดูแลให้ดีนะ อย่าทิ้งเขาไปนะ จริงแล้วกูตาย
'Cause there's no one else like you.
รักนะจ๊ะ รักวาวนะ
And there's no one else like you. In a long lost dream, it's where I'll find you.
และในวันนี้เองเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ่าวก็ยกขันหมากมาถูกต้องตามประเพณีนะคะ ทางฝั่งเจ้าสาวก็ไม่ติดขัดค่ะ ขอฝากน้องสาวด้วยนะคะ ขอให้รักและเอ็นดูน้องค่ะ เสมือนหนึ่งน้องเป็นคนในครอบครัวด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่
คนและก็จะดูแลถึงที่สุดตลอดไป
Taking chances, I wind up alive.
รับยัง
จากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันไปยันแก่ยันเฒ่ายันลูกบวชเลย โอเคไหม
Every day I remember you are gone.
เขาเป็นคนที่แบบว่าเวลา ถ้าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิ่งๆไปก่อนทำให้เราเย็นลงก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆคุยกันไม่แบบรุนแรงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าประคองกันมาได้
อ่า
Going crazy without you.
จริงๆความประทับใจก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการที่มีอะไรที่เราต้องใช้ความคิดด้วยกันก็จะได้รับเขาเรียกว่าได้รับความคิดเห็นที่มันค่อนข้างจะตรงประเด็นตั้งแต่การทำงานหรือแม้กระทั่งการที่มีปัญหาในการทำงานอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าโอเคคนนี้แหละน่าจะเป็นคู่คิด คู่ชีวิตของเรา
วันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของวาวกับเติร์ดแล้วแหละที่จะเริ่มต้นของการใช้ชีวิตคู่ก็เป็นใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขแบบวาวกับแบบเติร์ดนี่แหละนะคะก็ขอให้รักกันนานๆแล้วก็ดีใจที่ได้มีวันนี้จริงๆ
ขอตั้งจิตอธิษฐาน และอวยพรให้คู่บ่าวสาวโดยอาศัยบารมีของหลวงพ่อพระพุทธโสธร เพราะว่าเจ้าบ่าวนั้นเป็นคนแปดริ้วนะครับก็ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อพระพุทธโสธร จงดลบันดาลประทานพรให้บ่าวสาวทั้งสอง จงมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตการของเรือนสืบไปด้วยเทอญ
Blue eyes on my mind, I can see your tears. I feel your touch on my skin. Been months, but I just can't win.
ก็จริงๆที่ผ่านมาก็ขอบคุณเขามากๆที่แบบว่าอดทนกับความใจร้อนของเราอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าผ่านมาจนถึง9 ปีได้ประมาณนี้
อะไรที่ทำให้ไม่สบายใจก็ต้องขอโทษด้วยที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะให้ไปโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตกันเป็นหลักมากกว่าเรื่องงานช่างมันหาไม่ได้ไม่เป็นไร